หม้องนี้ศรีสะเกษ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะพ้อกับช่อง Tasanee Boonmak เด้อค่ะมื้อนี้เป็นหยัง Tasanee จั่งเว้าภาษาพื้นถิ่นแบบนี้นะคะนี่คือภาษาศรีสะเกษกันเองเด้อค่ะเด้อเป็นเพราะว่าย้อนไปถึงอดีตเนาะค่ะเมื่อวันที่30ธันวาคมปีที่แล้วนะคะปี2562ก็คือปีกายนี่ล่ะก็คือ Tasanee เกิดบ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษเนาะก็มีพี่น้องอยู่จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็พอดีน้องชายนายวราเทพเพิ่นบวชนะคะก็เลยได้มาเมือบ้านเนาะได้มาบ้านก็เลยได้มาพ้อพี่น้องหลายๆคนนะคะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหลายๆคนก็เลยได้มาร่วมบุญกันนะคะแล้วก็ได้ส่งภาพบรรยากาศเนาะสำหรับแห่นาคนะคะปลงผมนาคแห่นาคมื้อนี้มีนางรำนำนะคะก็มาโมทนาบุญนำกันเนาะแม้ว่าบุญนี่สิเคยเฮ็ดมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเรานึกถึงบุญยามใดเราก็อนุโมทนาบุญนำได้เนาะมื้อนี้ก็มาในภาษาพื้นถิ่นศรีสะเกษกันเองเนาะค่ะเนาะมารับชมรับเบิ่งนะคะว่าภาพบรรยากาศม่วนๆเป็นจั่งใดนะคะมาๆค่ะมาๆ จ้าสวัสดีจ้า มันย้อนแสง กะเป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ ได้แบ่งปันภาพบรรยากาศม่วนๆ เนาะ นางรำงามๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอื้อยน้องซุคนเนาะ พี่น้องป้องปายได้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ วัฒนธรรมบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮา ที่นี่ศรีสะเกษ หม่องนี้ศรีสะเกษเนาะ เฮาก็สิมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเฮาเนาะ ว่าเป็นคนศรีสะเกษเนาะ ก็สิเว้าสำเนียงศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดีๆ งานบุญงานบวชให้พี่น้องทุกๆ ท่านได้รับชมรับฟังเนาะ หม่องนี้ศรีสะเกษ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ